โจทย์ข้อนี้แล้วนะครับ หลายคนก็กังวลนะครับ ว่าบวกไปถึงอนันต์เนี่ยนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้น้องๆเนี่ยเอาความรู้นะต่างๆออกทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเอาแค่สองวงเล็บพอนะครับ มาบวกกันนะครับ แทน n เป็นหนึ่งแทน n เป็นสองพอแล้วนะครับ เราไปตัด choice เอาง่ายๆเลยนะครับ เอ หนึ่ง นะครับ เราไปดูนะครับ เราก็ข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวนะ บี หนึ่ง นะข้างล่างก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ นะพอเป็น เอ สอง ข้างล่างจะมีสองตัวบวกกันนะครับ ข้างบนก็เป็นเป็นสองนะ บี สอง เนี่ยข้างล่างก็จะมีสองตัวบวกกันนะครับ ข้างบนเป็นสองนะครับ เอาทุกอย่างมาแทนค่าครับ แล้วไปตัด choice กันดีกว่านะครับ ง่ายๆเลย อย่าไปทำอะไรให้มันซับซ้อนนะครับ แค่นี้พอนะครับ เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกเนี่ยออกมาเป็นหนึ่งส่วนสอง วงเล็บที่สองไม่ต้องไปคิดแล้วครับ ก็ดูแค่ว่ามันเป็นบวกก็พอนะ นั่นหมายความว่าทุกวงเล็บเนี่ยจะเป็นจำนวนบวกทั้งหมดนะครับ จำนวนบวกทั้งหมดบวกกันถึงอนันต์เนี่ยไม่มีทางจะติดลบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น choice หนึ่งออกได้เลย choice ห้าออกได้เลยนะครับ เป็นศูนย์ครับ choice สองเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะแค่วงเล็บแรกก็เกินศูนย์แล้วนะครับ เป็นหนึ่งส่วนสองครับ ก็เป็นไปไม่ได้อีก เพราะว่าวงเล็บแรกหนึ่งส่วนสองยังต้องบวกด้วยจำนวนบวกต่อไปอีกเรื่อยๆ มันถูกบังคับให้จบ ในทันทีนะครับ แล้วตอบได้แค่ข้อเดียวเลยนะครับ คือข้อสี่นะครับ choice สี่นะครับ ไม่มีทางจะเป็นอื่นไปได้เลยนะครับ